ร้องไห้ครับร้องไห้ครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้ให้ความสำคัญในในการที่ดิฉันได้มายื่น ร้องต่อสภาทนายความในวันนี้ค่ะจากประเด็นที่ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับดิฉันแล้วก็ทนายท่านหนึ่งนะคะพี่ๆสื่อมวลชนก็คงก็คงได้ติดตามแล้วแล้วก็ ดิฉันก็ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าประเด็นวิวาทะอะไรที่มันเป็นกระแสในทางสังคมมันน่าจะจบเพราะว่าตัวของดิฉันเองกับพระที่ที่ได้มีวิวาทะกันก็ได้ก็ได้มีการ ขอจะใช้คำว่าขอที่จะเลิกแล้วต่อกันในการที่จะตอบโต้กันแต่พอ มีทนายท่านหนึ่งนะคะเข้ามามี มีส่วนในเรื่องนี้อย่างที่มีการไปยื่นฟ้องร้องอะไรดิฉันแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้มีการแบบ ไลฟ์สดพาดพิงถึงดิฉันแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็ทำให้เข้าใจได้ให้คนที่ฟังเข้าใจได้ว่า หมายถึงตัวดิฉันนะคะทั้งทั้งการไลฟ์สดแล้วก็การโพสต์ข้อความบางอย่างดิฉันเห็นว่า อันเนี้ยมัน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 เป็นเรื่องไม่เหมาะสมหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการทำผิดมรรยาททนายความหรือเปล่าดิฉันก็จึงต้องใช้สิทธิ์ของดิฉันในการนำสิ่งที่ดิฉันเห็นว่ามันไม่เป็นธรรมต่อดิฉันมาร้องเรียนต่อท่านนายกสภาทนายความค่ะ
ครับ อ่า
ของดิฉันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ดำเนินค่ะแต่ว่าที่มาวันนี้เป็นเฉพาะแค่เรื่องของมรรยาททนายความโดยเฉพาะค่ะ
แปลว่าเราเตรียมไปแจ้งความต่อใช่ไหม
มีค่ะที่เป็นคดีอาญาก็ก็ก็อีกส่วนหนึ่งค่ะซึ่งไม่เกี่ยวกับที่มาวันนี้ค่ะ
ครับไอ้ไอ้การไอ้การที่ที่มีประเด็นกับกับทนายความตรงนี้เนี่ย เรารู้สึกเราได้รับความเสียหายยังไงครับ
อันหนึ่งที่ดิฉันรับไม่ได้เลยเป็น มีเป็นเรื่องของการพาดพิงเรื่องเพศสภาพของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่าไม่ต้องพูดถึงว่าคุณจะเป็นทนายคุณจะเป็นทนายความนะคะแม้แต่เป็นประชาชนทั่วไปเขาก็ตระหนักถึงเรื่องนี้ดีว่าเรื่องเพศสภาพมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่ทุกคนต้องเคารพ เพื่อนร่วมสังคมเดียวกันนะคะไม่ควรยกเรื่องเพศสภาพมาพูดในเชิงของการ เหยียดหยันล้อเลียนหรือทำให้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันเสื่อมเสียเกียรติค่ะ
ครับ แล้วพอมีทนายเกิดผลไหมครับวันวันวันนี้นี่ที่ที่มามา
เป็นเรื่องที่ดิฉันรู้รู้สึกว่าทุกวันนี้แบบสังคมเขาเดินหน้าไปถึงขนาดไหนแล้วอย่าว่าแต่คนที่เป็นทนายความเลยแม้แต่เป็นชาวบ้านโดยโดยทั่วไปเขาก็รู้ว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเอาเข้ามาเอามาพูดดิฉันรู้สึกว่าดิฉันถูกหมิ่นศักดิ์ศรีและดิฉันก็เป็นคนที่ที่เอ่อเป็นคนที่มีคนคนติดตามดิฉันเป็นบุคคลสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยการพูดแบบนี้มันทำให้ดิฉันเสื่อมเสียเกียรติ
ความคาดหวังนี่คืออยากให้มีบทลงโทษยังไงบ้างไหมคะ
อันนี้ก็ก็ดิฉันดิฉันมามาวันนี้เพราะดิฉันก็เชื่อมั่นว่าดิฉันก็จะได้รับความเป็นธรรมในส่วนของดิฉันจากสภาทนายความแต่ว่าโดยบทสรุปแล้ว ผลการตัดสินจะออกมาเป็นยังไงนะคะในการพิจารณาของสภาทนายความก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการท่านได้พิจารณาไป
ถ้าเขาไหว้สวยรวยกระเช้าเข้ามาหาเนี่ยจะยกโทษให้ไหมฮะ
ต้องให้ต้องให้การพิจารณามันมันเป็นที่สิ้นสุดก่อนแล้วเขาจะแสดงความบริสุทธิ์ใจในการในการยกขอโทษดิฉันหรืออะไรอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงแต่ถ้าให้ดิฉันแบบหยุดแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องมีการสอบไม่ต้องมีการดำเนินคดีอะไรใดๆกับเขาที่ดิฉันจะทำดิฉันไม่มีทางยกโทษให้เขาเด็ดขาด
พูดง่ายๆว่า
มีอะไรจะฝากถึงทางทนายคนนั้นไหมครับ
พูดง่าย
เอ่อไม่อยากจะฝากอะไรถึงเลยค่ะแต่ว่าอยากให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแค่บทเรียนกับทนายท่านนั้นแต่แต่กับทนายท่านอื่นๆแต่ดิฉันคิดว่าทนายท่านอื่นเขาก็คงไม่ทำแบบนี้ค่ะก็ก็มันควรจะเป็นบทเรียนค่ะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าเราในฐานะประชาชนน่ะเราไม่มีความรู้ทางกฎหมายเราไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วก็อยู่ดีๆมันไม่ควรมีใคร หาลู่หาทางในทางในทางกฎหมายที่จะมา มามากลั่นแกล้งหรือมาเล่นงานเราให้เราไม่มีไม่ไม่สามารถใช้สิทธิในการที่เราจะพูดหรือวิจารณ์โดยสุจริตได้ค่ะ
ๆนอกจากการมายื่นที่สภาทนายความแล้วเราจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับทาง
มีค่ะมีค่ะแต่ก็คงส่วนเรื่องคดีความคงต้องรอให้ไอ้ไอ้ไอ้ที่คนที่เขาเป็นคนต้นเรื่องทนายที่เขาเป็นต้นเรื่องเขาจัดการในส่วนเขาให้เสร็จก่อนก็คงต้องมีการสอบกันว่ามันมีมูลจริงไม่จริงและสุดท้ายแล้วแล้วส่งฟ้องไหมหรือไม่ส่งฟ้องอะไรยังไงค่ะพอจบของเขาแล้วดิฉันจึงจะเริ่มของดิฉัน
คิดว่าเรื่องนี้มันจะกลายเป็น เอ่อการที่ปลุกให้คนสามารถเข้าถึงหรือวิจารณ์พระพุทธศาสนาได้อย่างบริสุทธิ์ใจได้มากขึ้นไหม
แน่นอนดิฉันยืนยันเหมือนกับดิฉันพูดผ่านในรายการว่า เอ่อเราทุกคนควรมีสิทธิและเสรีภาพในการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นศาสนาหรือสิ่งต่างๆที่เราเห็นว่ามันมันไม่ถูกไม่ต้องได้ค่ะหนูไม่อยากให้ใครทุกคนแบบเป็นเหมือนหนูที่พอมีคนแบบเอาข้อกฎหมายมามามาขู่หรือมารังแกแล้วเราก็ก็ก็เกิดความกลัวแล้วก็ไม่กล้าที่จะที่จะแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตได้
เมื่อวานเห็น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นที่โพสต์เรื่องของที่คุณปลายอะค่ะ
ค่ะ
บอกเห็นว่ามีการเตือนไปยัง
เตือนหนูแนะนำท่านด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าอย่างท่านปายเนี่ยหนูเคยไปออกรายการกับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่จริงก็จะไม่พูดแต่หลวงพ่อพยอมท่านขอมา มีสื่อไปสัมภาษณ์แล้วก็หลวงพ่อพยอมบอกว่าควรให้ควรให้คนที่ชื่อแพรรี่ออกมาพูดดิฉันก็พูดแล้วพูดด้วยความปรารถนาดีกับท่านนั่นแหละถ้าท่านไม่ถือโทษโกรธดิฉันดิฉันว่าท่านก็จะได้อะไรจากที่ดิฉันถวายคำแนะนำไป ค่ะเพราะว่าท่านตั้งใจจะออกบวชแล้วขนาดนั้นมันควรได้อะไรมากกว่านั้น
จะมีการ